สนับสนุนโดย ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ สูตรน้ำมันสกัดเข้มข้นจากผิวส้ม อาบโชกุ อาบตำนานแห่งพืชพันธุ์ธรรมชาติ ทรีบอร์ดแบนหกเมกได้จริงทุกแห่งทั่วประเทศ โทร หนึ่งห้าสามศูนย์ ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศตราโรซาเด็ดที่เนื้อดีที่ซอส โปเตโต้สปิกกี้สี่รสใหม่ มันฝรั่งแท่งรสเข้มข้นจากกูลิโกะยาอมแก้ไอตราตะขาบห้าตัว อมแก้ไอชุ่มคอละลายเสมหะ
พร้อมไหม
เดี๋ยวใครขอพร้อมใครพร้อม ถามใครเนี่ย
ถามตัวเองพร้อมไหมถามตัวเองพร้อมไหมคือถ้าตัวเองไม่พร้อมเนี่ยก็จะบอกว่าไม่พร้อม
อ๋อเหรอ
พร้อมไหมหนึ่ง สอง สาม อ้าว
ไอ้ไอ้เอาน้องไปอาบน้ำ
เป็นไงความแม่น
ไอ้แม่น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 
บอก ไปอาบน้ำเนี่ยไปอาบน้ำอ้าวกุ้งกุ้งมาพอดีกุ้งเล่นลูกโป่งหน่อยไหม
กุ้งกุ้งมันถือมาแล้ว
อ่าเดี๋ยวรอ
พุงอันนั้นพุง
อ่ะพุงเหรอ แหมนึกว่าอัดแก๊สไว้อะสิ
อะไรอะไร ไปไหนมาแต่งตัวสวยเลย
ไปทำเล็บมา
ทำเล็บต้องแต่งตัวสวย
โอ้เดี๋ยว
ทำเล็บต้องแต่งตัวสวยอย่างนี้
ชุดเราต้องสวยพร้อมก่อนแล้วค่อยไปเสริมสวยอีกทีนึง
อ๋อเหรอ
แล้ววันนี้กินเจอนุ่นมา
อัดลูกโป่งไว้อัดลูกโป่ง
อะไรอ่ะ
ไปไหนก็อัดลูกโป่ง
ไม่ใช่ลูกโป่ง
ไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอ
เออแล้วไงนุ่นไหนเนี่ยนุ่น
เจอนุ่นมาชวนนุ่นมาบ้าน
นุ่นศิลพันธ์
ไม่ใช่ ไม่ใช่
นุ่นไหน
ดารัน
ฮะ อ้าวสวัสดี ดารันอะไรนี่นุ่นรุ้งทอง
เขาเปลี่ยนแล้ว
อ๋อเปลี่ยนชื่อเป็นดารันนานหรือยังเนี่ย
เปลี่ยน เปลี่ยนนามสกุลด้วย
อ้าวจริงป่ะ
คุณแต่งงานก็ต้องเปลี่ยนนามสกุลเป็นธรรมดา
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือจริงๆแล้วมันความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยแหละ
แต่ชื่อเพราะนะดารันนะดารัน
เฮ้ยนี่เปิดร้านทำเล็บเหรอ
ถูก
ใช่นี่ไงไปทำมาแล้ว
เราทำให้นิ้วมันยาวเร็วมา
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าจะให้ถ้ารุ่นนี้ถ้าจะให้ยาวต้องเอาขาต่อเลยค่ะ
พี่จุกมือลูกค้าด้วย
ร้านอยู่ที่ไหนชื่ออะไร
ร้านนะคะมีสองสองสาขาสาขาแรกเนี่ยจะอยู่
เจ๊งแล้ว
อยู่
สาขาใหม่ไง
ค่ะ
สาขาใหม่
สาสาขาแรกเนี่ยคืออยู่ที่ซอยสวนพลูค่ะ ตรงท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ชื่อร้าน Nail Concept by โอ พี ไอ ทำมาประมาณ หก ปีกับ เจ็ด ปีแล้ว
อุ้ยนานมาก
ตอนนี้มาเปิดอีกร้านหนึ่ง
มาเปิดอีกร้านหนึ่งค่ะ ก็ร้านนี้ก็ประมาณ สอง ปีแล้วค่ะ อยู่ที่ท้ายซอยสุขุมวิทสามสิบเก้า ตรงโอโซโนนะคะ
ขายเต้าหู้ไงโอโซโน ทำเล็บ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 
อ่ะเดี๋ยวพาพา
นุ่น
ไปเจอแม่
ถูกถูก
แม่
โอเคโอเคเอาไปหา
อาไทยไปถึงเวลาแล้วเราจะต้องไปต้องไปงานไปงานด้วยกันไปงาน
ไปงาน
ที่ไหน
ที่วัดที่วัด
ไหน
วัดลาดปลาเค้า
นะ เหรอเขาไหนเขาไหน
ไปเถอะไทย
ไปไป
ไอตอนนี้ไม่เตรียมเอาไว้เลย
นุ่นรุ้งทองเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะเป็นนุ่นดารัน
ค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รบกวนให้แม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็เรียกเหมือนเดิมได้
แม่ก็เปลี่ยนไม่ทันแล้วด้วยนะคะวัยนี้
แม่ทำอะไรอะคะ
ทำอะไรคะแม่วันนี้
วันนี้จะทำขนมปังหน้ากุ้งเป็นอาหารว่างค่ะสำหรับเด็ก
คุณแม่คะ
อ่ะแม่ทำยังไงบ้างคะ
นี่ขนมปังแม่นี่คือจะกินยังไงแม่ไม่มีรอยหั่นเลยค่ะ
ๆ นี่เขาชื่อขนมปังเท็กซัสนะคะเวลาจะสั่งต้องบอกเอาขนมปังเท็กซัสชนิดไม่ต้องสไลด์
โอ้ต้องมา
เดี๋ยวเราจะมาหั่นเอง
ค่ะอ่ะ
ทีนี้เวลาเราจะหั่นลูกต้องให้หนาหน่อย
หนาหนึ่งนิ้วนะคะแม่
ไม่ได้แปลว่าบางกว่าต้องหนากว่าที่ปกติเขาหั่น
ถ้า ถ้าทำขนมปังพวกเนี้ยพอบางแล้วเนี่ยเวลาทอดมันจะอมน้ำมัน
ค่ะ
อ๋อแล้วมัน
เวลาเราหั่นเนี่ยไม่รู้นะแม่แก่แล้วนะมันก็เลยมือก็จะไม่ค่อยเที่ยงแม่ก็ต้องหมุนไปเรื่อย
อ๋อหมายถึงว่า
ให้ให้
ชวบลงไปทีเดียวมันจะไม่
ๆเออสาวๆอาจทำนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมมัน
เออแต่กุ้งหั่นให้แม่ได้นะเพราะกุ้งเป็นคนเที่ยงเพราะกุ้งยังสาวอยู่เอาไหมแม่พอได้นะให้หั่นมามาเดี๋ยวหั่นให้
อ่ะให้เขาแสดงเดี๋ยวแม่อธิบายเรื่องหน้าก่อนนะแม่จะได้ไปทำอย่างอื่น กุ้งนี่มันหนาเกินไปปากกุ้งกว้างมากเลย
แม่คะแม่คะ
เป็นยังไงล่ะคะแม่คะ
ก็ใช้สายตากะนะคะ
อย่าเถียงคุณแม่มันหนาจริง
เอาหน้าก็ชิ้นนี้ก็ทิ้งไปสิเดี๋ยวหั่นใหม่
ๆอ้าว
ลูกเศรษฐี
นี่นี่
เขาได้
เนียนกว่าแม่เยอะเลยนี่
ทีนี้ไอ้หน้าของมันเนี่ยนะคะเราก็จะตำรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยค่ะสามอย่างเนี่ยใส่ครกรวมกันแล้ว
ก็ออกมาเป็นอย่างนี้
อ่า
นี่ปัญหาแม่ขอบหลังทำไงดีเอาออกไหมเอาออกไหม
เอาออก
อันนั้นเขาเรียกขนมปังส้นตึกแล้ว
ตายแล้วนึกภาพมันไปลองข้างล่างเลยค่ะแม่คะ
โอเค
กุ้งเนี่ยกุ้งเนี่ยเขาก็ก็ก็ปอกเราก็เอาหัวทิ้งนะแล้วก็มาคลุกกับอันนี้
ที่ตำขยี้เอาไว้เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะแล้วก็เวลาที่เราทำเนี่ยเราเอาไข่แดงเอาเฉพาะไข่แดงนะคะ
ค่ะ
สักฟองหนึ่งหรือสองฟองก็ได้แล้วแต่หน้าเนี่ยลูกมาทำเพื่อให้มันเกาะกันแล้วก็ซอยผักชี
ค่ะ
เด็กบางคนไม่รู้จักผักชีนะ
เขาบอกว่าเหม็นกลิ่น
หอมเนาะจริง
ต้องหัดลูกเลี้ยงลูกนี่ต้องหัดให้กินผักทุกชนิด
หนูหั่นหมดเลยค่ะโยนจานไปคาบกลับมาได้ด้วยค่ะจริงค่ะหัดไม่ปล่อยเวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์แล้วค่ะ
แกจะคลานตลอดทั้งปีทั้งชาติ
ทุกวันนี้เดินสองขาได้แล้วพูดภาษาคนได้ด้วยค่ะแม่
แล้วไป
นะ
เนี่ยนะแล้วก็ใส่นะคะแล้วเราก็คลุกเนี่ยซอยให้มันเล็กๆอย่างเงี้ยลูกเพื่อเอาเวลาเราไปทอดแล้วมันจะได้หอมเนี่ยก็มาคลุกเคล้าผสมกันทีนี้ไอ้ในเนี้ยนะในหน้าเนี่ยลูกหนูก็ต้องปนไอ้นั่นลงไปด้วย
ปนไอ้นั่นลงไปตื่นเต้นมากๆค่ะ
แม่คะชิ้นนี้ไม่สวยแม่ใช้ชิ้นอื่น
มันคืออะไรคะ
ไม่เป็นไรนี่อยู่นี่ ปน
อะไรคะ
ลืมเลยรสเค็มรสเค็ม
ไปด้วยไงแม่บอกปนอะไร
รสเค็มลูกจะเป็นซีอิ๊วขาวหรือบางคน
ปรุงรสให้เสร็จ
บางคนเขาก็ใส่เกลือนิดหน่อยเกลือก็ละลายน้ำซะก่อนนะเดี๋ยวมันเป็นเม็ดเม็ดนี่นะคะเวลาเวลาป้ายเนี่ยก็ใช้ส้อมตรงไหนมันแล้วเราก็เกลี่ยอย่างนี้นะคะ
เท่าเท่ากัน
อ่าเกลี่ยเท่าๆกันแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยควรจะให้มันชิดริมเลยนะลูกนะ
ทำไมอะคะ
ก็มันจะได้สวยงามไง
อ๋อ
เดี๋ยวเนื้อไม่ถึงขอบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ดูหน้ามันไม่เนียนนะคะ
หน้าไม่เนียนทาแป้งเนาะ
ก็อันนี้มันอันนี้มัน
ต้องเล่น
อันนี้มันแฉะลูกมันแฉะมันแป้งไม่ได้สิมันจะเหมือนดินเทพองเลยกระดำกระด่าง
เออแม่มีเหตุผลกับทุกเรื่องเลยอะค่ะ
ต้องขอให้แม่ได้ตอบ
ค่ะ
อ้าวแล้วจะให้ตอบว่าไงอมเฉยอยู่เหรอ
เคยไหมที่แม่จะไม่ตอบพูดต่ออะไรใคร
อ้าว
เห็นไหม
ก็คุยกันไม่ใช่เหรอไม่ได้พูดคนใบ้นี่หว่า
เออชอบแม่
มีอารมณ์อีกแล้วมีอารมณ์
ไม่ได้มีอารมณ์อะไร
มีเสียงสูงเสียงต่ำ
ต่อ เดียว
เริ่มยกหนึ่งแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะไอ้เพื่อนข้างบ้าน นี่นะถ้ามันเป็นงี้ใช่ไหมคะเราจะหั่นทีหลังก็ได้แต่ถ้าหั่นทีหลังสมมติเนี่ยชิ้นใหญ่อาจจะทานไม่หมดพอเราเกลี่ยเรียบร้อยเราก็ตัดครึ่ง
หั่นตอนสุกได้ไหมหรือควรหั่น
หั่นตอนสุกก็ได้แต่ตอนสุกเนี่ยด้านข้างเนี่ย
มันจะกรอบสีไม่สวยเท่ากันแล้วทำไมแม่ไม่หั่นขนมปังก่อนหรือแม่ค่อยทาล่ะ แม่อยากรู้
ทำได้ทั้งสองวิธี
ทำได้แล้วแต่
แต่นี่ทำวิธี
มันเลอะมีดน่ะ
ล้างได้ไหม
แค่แค่อยากรู้จริงเปล่า
รู้จริง
ไม่ได้กวนใช่ไหม
เป็นคนที่สงสัยไม่ได้กวน
ไอ้เนี่ยเนี่ยเราก็ทำงี้แต่ถ้าพอเวลาเราไปชุบไข่ปั๊บ
ค่ะ
มันก็หุ้มหมดเลย นะคะ ทีนี้ในน้ำอาจาดเนี่ยนะคะอ่ะใส่น้ำตาลไปสักสองช้อนก่อน
น้ำตาลสองช้อน
จ้ะพูนๆเลยลูก
พูนๆเลย
แล้วก็มีน้ำส้ม
ค่ะ
โอ้ย
นะคะ
น้ำส้มสายชูเหรอคะแม่
ใช่
ใสสะอาดดีจริงๆ
สายชูนะลูกนะ
ค่ะ
อ่ะทีนี้เท
มานี่ทำให้
ไปเอาเกลือมา
แม่เลือกใช้แบบนี้จะได้มั่นใจปลอดภัยใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
เอาเกลือใช่ไหม
ค่ะ เอานิดหน่อยลูกสักช้อนชาหนึ่งก่อนก็ได้
เกลือ
ช้อนชาเหรอคะ
เออเนี่ยปลายปลายโอเค
นี่อย่างนี้เลยค่ะ
นี่แม่บ้านสมองไว
นะคะนี่
อีกนิดนึง
เอาช้อนโต๊ะไหมคะ
อีกนิดนึง
เป็นคนคล่องแคล่วจริงๆ
กลับไปที่ช้อนชาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ลูกเกลือเกลือ
แค่ไหนอะแม่แค่ไหนแค่นี้แค่นี้ค่ะ
นะ
ครูดุ
ติดยังคะ แม่ต้องเป็นลักษณะว่าชอบทำอาหารแล้วแบบไม่ชอบให้ใครมาช่วยแน่เลย
ถูกต้องค่ะพี่เลยไม่ไม่เคยได้ความรู้อะไรเลย
ลูกก็เลยไม่ได้เลยเลยมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
อะไรแม่แม่ให้ทำอะไร
ให้น้องชิมว่าชอบรสนี้หรือยัง
ระวังร้อนนะคะ
ปากจะพองไหมคะเราลองใช้ลิ้นดูก่อน
น้ำมัน กลัวปากพองแต่ไม่กลัวลิ้นพอง
เป็นไงคะ อันนี้กินแล้วซ่าหรือ โอเคป่ะโอเคไหมคะนุ่น
ต้องเปรี้ยวนำใช่ไหมคะ
ใช่
เปรี้ยวใช่ไหมมันเปรี้ยวใช่ไหม
มันใช่เลยล่ะมันเปรี้ยวนำแล้วเวลาใส่แตงกวาไปแล้วมันจะจางกว่านี้ไหมคะรสชาติอ่ะ
จางสิแตงมันก็จะดูด แล้วก็นี่ไม่ใช่เททั้งร้อนๆนี้นะต้องคอยให้มันเย็นก่อน
โอ้
เราจะทำอะไรต่อไปเนี่ย
คุณจะรู้ไหมเนี่ย อีกหน่อยกุ้งว่ากุ้งต้องจดจดสูตรแม่เลยดีกว่าถ้าทำแม่จะเริ่มหลงหลงลืมลืมแล้วเนี่ย อายุก็เยอะ มาแม่มา
มันก็พูดต่อหน้าใคร
ๆแล้วไงแล้วไง
ๆถึงว่ากุ้งดาวไข่แม่กินทั้งสองโอ้ย น้อยหน่อยดิแล้วแม่หิวข้าว
กุ้งไม่ได้บอก
ร้อนน่ะ
กุ้งไม่ได้บอกกุ้งจะทำให้แม่กุ้งบอกกุ้งจะจดสูตรไว้แค่นั้นเอง
อย่าป้ายบางไม่ใช่อย่าป้ายบางนะก็ลูก
อย่าป้ายบางฮะ
พอทอดแล้วมันจะหดอีกครับ
อ๋อเห็นไหมกำลังเหมาะ
นี่ ยังไม่ทั่วมุมนี่ยังไม่ถึง
ประมาณขาดแต่มิลนึง
อ้าว
ละเอียด
ก็หลังก็ใส่รองเท้าส้นสูงข้างเตี้ยข้างสิก็มันขาดแค่มิลเดียวเอง
นี่ละคุณแม่จบเอกประชดประชัน
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับว่าแค่เรื่องป้ายหน้าขนมปังคุณแม่สุชายังเอาไปเปรียบกับการใส่รองเท้าส้นสูงได้ช่วงหน้ากลับมาชมกลเม็ดเคล็ดลับในการทำอาหารพร้อมกับลีลาการประชดประชันแบบมันๆของคุณแม่สุชากันต่อครับ สนับสนุนโดยวุ้นเส้นตรามังกรคู่เหนียวนุ่มอร่อยเส้นต่อเส้น สังคมเราออนไลน์แล้วเมืองไทยประกันชีวิต ข้าวตราฉัตรมาตรฐานแน่นอนทุกถุงเหมือนกันทั่วโลกเอ็กโกกรุ๊ปบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนต้นแบบต้นทางโรงไฟฟ้าสีเขียว Pro Education ประกันอนาคตการศึกษาลูกจากธนาคารกสิกรไทย
เห็นไหมกำลังเหมาะ
นี่ ยังไม่ทั่วมุมนี่ยังไม่ถึง
ประมาณขาดแต่มิลนึง
อ้าว
ละเอียด
ก็หลังก็ใส่รองเท้าส้นสูงข้างเตี้ยข้างสิก็มันขาดแค่มิลเดียวเอง
นี่ละ
ไม่รู้จะไม่รู้จะหงุดหงิดอะไร
ไม่ได้หงุดหงิด
คุณแม่จบเอกประชดประชันมาใช่ไหม
แม่กูชอบนุ่นจริงเลยกูอยากให้นุ่นมาร่วมทุกวีค จบเอกประชดประชันจริงๆ
อ่ะจะทอดเลยนะนู่น
ค่ะ
ต้องคว่ำหน้าลงนะลูก
หมายถึงหน้าขนมปังหรือหน้าเราคะ
หน้าเราก็คว่ำด้วย เพราะเราต้องมอง
เอกประชดชัน
ความ ความหน้าแล้วก็ความหน้าขนมปัง
ถึงว่า แม่ ถึงว่าแม่ดูหน้าดุ
นี่นี่นี่
ใช่ไหม อ่ะ
นี่แล้วก็กลับอย่างนี้เวลาจับ
อ๋อทั้งยวงเลย
เวลาจับได้จับข้างๆนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ข้างๆเนี่ยมันจะมีขอบ
ให้จับ
อ๋อ
มันมันจะได้ไม่เป็นรอยมือลูก
อ๋ออ่ะให้หนูลองให้หนูลอง
โอ้โห เอาไปทางนู้นครับ
หนูเราไม่เคยทำขนมปัง
หนาขนาดนี้
หนาขนาดนี้มาก่อน
เนี่ยหัดเอาไว้แล้ววันหลัง
เมื่อก่อน
ครับ
วันวันหลังลูกที่บ้านจะบอกคุณแม่
ค่ะ
หนูจะกินแบบ
แม่ครับ
นั้นน่ะ
ซื้อกินนะคะ
เออแต่พูดถึงไม่ไม่แทบไม่มีร้านไหนก็ทำหนาขนาด
อย่างนี้นะคะพอแล้วนะคะ
ใช่
นี้นะแม่เนาะ
ใช่ไม่เคยเห็นอ้ายขอโทษค่ะ
อย่าบีบแรงสิลูก
เสียทรงนะคะเสียทรง
โอ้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 
อ่า
มันจะหลุดเป็นรอยเลยเห็นไหมอ่าเห็นไหมหนูทำตัวอย่างไม่
นะ นี่เห็นไหม เนี่ยเป็นรอยมือรอยอะไร
เห็นไหม
ดีให้ดูจะได้รู้กันไป
โอ้โหเข้าใจทางเข้าใจแหก
ดีมาก
เสียสละแล้วนะเนี่ยเสียสละ
ไป ถูก
ถ้าเป็นขนมปังหน้ากุ้งเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องเร็วหน่อยเพราะว่า
ความสุกเร็ว
เพราะว่ากุ้งมันสุกเร็ว
ค่ะ
ไม่รักดีให้คว่ำจะมาหงายอยู่ได้
ไม่ อันนั้นล่ะค่ะหนูเห็นรอยนิ้วของตัวเองแล้ว มันเลยเสียสมดุล
อุ้ยมันคาเลยเนาะมันคาอยู่อย่างนั้น
โอ้ยังเอียงอยู่ด้วยอ่ะเอาวางตรงนี้
อ่า
นี่ลูกเขามีที่ให้เรา
อุ้ยเออใช่ต้องปีเสด็จน้ำมันก่อน
ครับ
โอ้โห
ดูดีมากรอเย็นแล้วค่อยหั่นป่ะคะแม่
รอเย็นเหรอคะให้ค่อยหั่นนะคะแล้วจะกินตอนเช้าทำไงอะแม่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ก็หั่นเย็นแล้วรอทานเช้าก็ได้ค่ะ
แหมก็ตื่นให้มันเช้าหน่อยสิเพื่อลูก
ไปถึงเรื่องตื่นแน่
อ๋อนี่แม่ผสมอาจารย์อีก
ผสมไว้แล้วค่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้ทำให้ดูถึงวิธีเนี่ยลูกไม่ต้องใส่
อือฮึ
ค่ะ
เยอะใส่แค่นี้ก็พอแล้ว
อ้าวใส่แค่นี้เหรอคะ
ค่ะใส่แค่นี้ประเดี๋ยวน้ำของแตงกวาก็จะออกอีก
อ๋อ